สวัสดีครับเช้าวันจันทร์ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันนี้เตรียมตัวเอาวัวขึ้นรถกันแล้วครับผมนี่ ขึ้นรถกัน วันนี้หลายเจ้านะครับ หกล้อคันนี้ไปสุพรรณบุรีครับของพี่ ของพี่วิเชียรครับไปสุพรรณบุรีไปเดี๋ยวผมจะพาไป หลังตลาดนะครับอยู่ด้านหลังตลาดครับไปดูรถกันครับ นี่ตัวเท่าไหร่ครับที่กำลังขึ้นอ่ะ
สามหมื่นสองห้าร้อยครับ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยตัวหน้าละ ตัวหน้าละ
ตัวหน้าด้วยครับ
ราคาเดียวกันนะครับอ่า <coughs> เอาไฟมาแล้วไฟมาแล้วไม่ยอมขึ้นต้องไฟครับ <laughs> เราดูว่าสามหมื่นสองพันห้าร้อยกำลังจะขึ้นนะครับ อย่า <laughs> อย่าให้ถึงมือพี่ชาติ อืม โอ้โหขึ้นยากจริงมันม้วนเนอะม้วนตัว เมื่อเลี้ยวแหละมาถึงก็เลี้ยวเลย เลี้ยวครับ ไปไปลงไป ไป ฮะ เลี้ยวแกะ ออกข้างนี้อีก ไปแล้วไม่ได้เรื่องแล้วเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เอาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่นี่นี่สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ระวังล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 งโอ้โห <laughs> เอาขึ้นแล้ว <laughs> เอาอีกนานครับอีกนาน <laughs> นี่นะครับทยอยขึ้นหกล้อครับเพื่อไปถ่ายใส่ สิบล้อครับ ไปไหนพี่กันเนี้ย ไปไหนพี่ ไปไหน อ๋อผู้ใหญ่ทุ่มโอเค เฮ้ยนักเลงหนึ่งตัว อ่าคันนี้ของพี่ปีชาเจ้าประจำครับ มีพี่ปีชามี รถของผู้ใหญ่ทุ่มครับ <coughs> คันสีเขียวนี่ของตีน้อยฟาร์ม อ่านี่ครับอยู่ด้านท้ายตลาดนะครับ นี่ด้านท้ายตลาดนะครับ นะ เออ นี่กำลังจะขึ้นรถแล้วนะครับนี่ไป น่าจะไปเพชรบุรีครับคันนี้ครับ เอาย้อนย้อนกลับ ว่าไง <laughs> อันนี้คล้องกระดิ่งเพื่ออะไรเนี่ย
อ๋อจะคล้องให้วัวครับ คืนนี้ เอฟ ซี YouTube มาซื้อวัวห้าทุ่มกว่าก็
เมื่อคืนน่ะ
เออจะรีบไปกรุงเทพตีสองอะไอ้คู่น้อยอะ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยขายขับไปยี่สิบหกห้าร้อยส่งถึงที่
ที่ไหนเขาอยู่ไหน
อยู่บ้านเก่าเอ้ยเหมือนเก่าเหมือนเก่า
อ๋อ จริงๆกันน่ะ
จริง
เออ
ไอ้ห้าทุ่มกว่านะก่อนนะเมื่อคืนนี้นะมารีบมาเลยโทรมาสี่ทุ่มกว่า
อืม
แป๊บเดียวถึงเลยบอกขอดูตัวจริงหน่อยมาดูเลยพี่ผมอยู่ตลาดตลอด
เออ วันนี้ประมาณกี่พ่วงครับหนึ่งสองสาม
พ่วงได้
ฮะ
พ่วง
สิบพ่วงได้ แต่แต่หกล้อไม่มีนะนัดนี้น่าจะน้อยกว่านัดที่แล้วนะ นัดนี้หกล้อไม่มีครับหกล้อมีคันเดียว อ่ะดูนะครับและคร่าวๆครับ คันสีขาวนี่ของเสียโนตนะครับน่าจะไป เพชรบุรีครับ นี่ของเจลสิตาครับ แล้วเหลืออะไรกันเหลือใส่ของใครกัน
เจอสายแต่มาขึ้นเที่ยวสองกลางคืนสี่ห้าทุ่ม
อ๋อ <laughs> อ๋อเขาวิ่งสองเที่ยวก็มีนะ
หกล้อเจเลยสายสองเที่ยวแล้ว
เออ
เช้าด้วยนะ เอาหัวด้ามดีกว่าก่อน
เอาหัวไปมัดไป
เสร็จงานแล้ว โอเคครับรู้เรื่องครับ เพราะผมเหลือแต่พื้นอย่างเดียว
อะไรเอ้า ของพี่ดอนคันไหนอ่ะ หัวพี่ดอนขึ้นคันไหน หัว เต็มแล้วอ่ะ เจนเจนหนุ่ยไปไหนครับวันนี้
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี ประมาณกี่พวงวันนี้ที่มา
ของทีมผม สามพวงกับเดียวครับ
อ๋อ <laughs> อ่านี่ของพี่พี่ดอนนะครับ
ค่อยเอานี้เลย ออกนี้เลย
อ่าวุ่นวายสักหน่อยนะครับ อ่าคันนี้เต็มแล้ว ขึ้นของใครพี่
ฮะ
ขึ้นของใคร
ขึ้นของเจ๊ของรถครูพิชายี่สิบตัว
อ๋อ ยี่สิบตัว ทีเดียวเลยนะ คันนี้ไปของตีน้อยฟาร์มน่าจะไปไม่แน่ใจตีน้อยหรือเปล่าคัน รถเสียเงินครับ นี่ยี่สิบตัว ยี่สิบ อ่า นี่ครับ ขึ้นของทีมงานพี่ปีชาครับคันนี้ยี่สิบตัว ลายน้อยลายน้อยเออ
อัพหัวเลยยี่สิบตัว ตัว
ครับเป็นยี่สิบห้านู้นนะ
นับเลยนับเลย
อันนี้สามสิบเจ็ดเรื่องมาสามตัว
ก็เนี่ยที่ให้ผมโทรหารถกับรถคันนี้เลย
ตัวเท่าไหร่ลูกพี่
มีสองชุดอะ
แปด พันกับสามหมื่นสามพัน
อ๋อ มีสองชุดนะครับบนรถคันนี้
สาม
เฮ้ยใส่ไปไปไป
เอาประตูไม่ได้เปิด
เอาเรื่องมาสามตัวนะ
<coughs>
เข้าไปกี่ตัวแล้วแปด
ไป ไปไปเฮ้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 เอ็ด สาม
เอาไว้สามตัว
อ่ะเหลือสองตัวเอาไว้ล็อกท้าย แน่นไหม
ไปยี่สิบสามแล้วไปยี่สิบสามแล้วทั้งหมดยี่สิบสามแล้วรวมรวมทั้งรถทั้งหมดยี่สิบสามแล้ว
ฮัลโหล
เหลือยี่สิบสองยี่สิบห้าเออยี่สิบห้า เอ้เอา
ตัวซี่ใช่ป่ะพี่ ครับ
แก่ แก่ได้เลยได้ป่ะ
ครับครับ
ค่ายก็ได้ข้างไหม
ครับ อ่าสี่ตัวครับ
นี่ไปไหนลูกพี่ ไปไหน
ไป ด่านช้างครับ
อ๋อกี่ตัวพี่
สี่สิบเอ็ดตัวตอนนี้ขึ้นแล้วยี่สิบ
อะ เดียวอ่ะ โอ้โหรุ่นนี้ใส่รุ่นนี้ใส่ได้สี่สิบเอ็ดนะครับ ราคาสองหมื่นกว่าวะเนี่ย
ไม่รู้หอ เช็คหมดเลยนะสมมติว่ายี่สิบห้าจะบนรถอ่ะ
สอง ห้า อ๋อประมาณประมาณสิบพ่วงครับวันนี้ อันนี้ของพี่ไพฑูรย์ เป็นใครแม่ คันเขียวเนี่ยเหรอ พี่ ไปคือคันเนี้ย มันจะถอยท่าไหนได้แล้ว อ่านี่เหลือสองตัวครับถ่ายใส่ลูกครับ อ๋อพี่พอ นี่ของใครพี่พี่โจ้เหรอ อีกกี่ตัวนี่กี่ตัว
สิบสี่
สิบสี่ สิบสี่ โอ้รถคันนี้ยาวครับ
ใส่สี่สิบเอ็ด
ใส่สี่สิบเอ็ดได้ยังไงอะ ฮะแน่นไปหน่อยไหม เขาบอกว่าใส่ได้เออข้างหน้าใส่ไปเลย ข้างหน้ายี่สิบไปแล้วนะครับ
รถนี้ใส่เท่าไหร่หลวงพ่อหกสิบมั้ง
<laughs>
เอาไว้ตัวหนึ่งไว้ตัวเดียวตัวหนึ่ง เอาที่เลือดอ่ะ
เอาที่เหลือของใคร
ไม่รู้
เชิดวะ เชิดก็น้อยเลยแหละตามเรื่องนี้แหละ มาก็ขอมาถ่ายให้ได้ไหมเออวัวใครเอาวัวโจ๊กไปเอาวัวคนอื่นไม่ไปแล้วนะ
<laughs> ทำไมกันแล้ว
ชาก็ดีอะโจ๊กก็ดีอะ
เออ ชาก็ดีโจ้ก็ดี เอาโจ้ไม่ได้เอารถมาเลยวันนี้ โอ้แน่นด้วย ยังหกตัวนะครับ ไอ้เจ็ดเอา แน่นผมว่าแน่น
ขอบใจนะไม่แน่นอนโหลม
<laughs> คันนี้ใส่สี่สิบเอ็ดนะครับ ไปได้เอาคนขับผมไปได้ รถยาว ลูกพี่
ขอบใจด้วยที่ถ่ายให้นะ
โอ้โหมันขึ้นได้กันนะขึ้น ขึ้นไม่ได้มั้ง เนี่ย คันที่ขึ้นยากเมื่อกี้ คันที่วัวขึ้นยากเมื่อกี้เนี่ย โดดไม่ได้ครับ อ่านี่ชาโลเล่ครับไปเพชรบุรีครับ นี่ชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่ล้วนๆเลย อ่า อ๋อตอน
มาตั้งนานเลยกู
ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวละสามหมื่นห้าร้อยครับกู
หมดเลยเลยนะ
ครับ
อ่าเฉลี่ยสามหมื่นห้าร้อยบนรถนี้นะครับ
ถูกเองครับถ่ายขัดทุนขัดร้อนกับหัวเต๋ามาอะไรมาเพิ่งออกมา
ตัวละสามหมื่นกับห้าร้อยครับคนเราจะขึ้นรถ อ่า
สามหมื่นนะ
นี่
เนี่ยนะ
อันนี้สามหมื่นถ้วนนี่สามหมื่นถ้วน เอาไปสามหมื่นกับห้าร้อยครับ
เออโทรมาไม่รู้ใครโทรไปกันนะ ทำไมไม่บอกผมว่าก่อนเจอบอลกินปลาด้วย ตัวนี้ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่านี่เอาตัวเล็กขึ้น
เล็กตัวเล็ก มาจิ้มเลย มาจิ้ม ไอ้ตัวหลอนอ่ะ โอ้ยมาดิ เอาตัวนู้นก่อนเอาที่ตัวเลยที่มาแล้วเนี่ย ตัวยกหัวตัวยกหัว ตัวหลอนเลยเออ
วุ่นวายซะหน่อย
กันไว้กันไว้
<laughs> อ่ารถนี้ชาโลเล่ล้วนๆนะครับของอบตว่าวนะครับ ท่านที่จะสั่งชาโลเล่ก็สั่งกับอบตว่าวได้นะครับ
ไอ้คอไอ้คอยาวไอ้คอฟางอ่ะ เล็กชุดเล็กชุด
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วพวดไปแล้ว แล้วที่เหลือก็ไปใส่คันอื่นต่อเจ้าเดียวกันนี่แหละครับสามหมื่นห้าร้อยบาทครับ ของอบตว่าวครับ
เดี๋ยวพี่ไปเอาแล้วพี่โอนตังค์ให้เด้อ เดี๋ยวพี่ไปเอาแล้วพี่โอนตังค์ให้ตังค์ให้เมียตังค์เมีย ท่านนี้นะเจ็ดตัวท่านนี้นะ ไม่ไว้ใจต้องมีหลานเมียเขาไม่ไว้ใจแล้วว่า
คันนี้กำลังจะขึ้นอีกครับ สามหมื่นครับ
แย่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่อยๆ
มันก็ได้ยินว่าเป็นตรงเข้าตายไง มันคนแก่แล้ว
อ่า ค่อยๆครับค่อยๆไป โอ้โหดีนะที่มันกระโดดอ่ะมันสูงกว่ากันเยอะ ระหว่างสิบล้อกับปิกอัพอ่ะมันสูงกว่ากันเยอะโชคดีที่มันที่วัวกระโดดครับ ถ้าไม่โดดแล้วเด้อโอ้โห เอาลูกเอา อุ๊บไป เอาขึ้นแล้วครับ อันนี้ไปเพชรบุรีนะครับ อ่ะโอเคครับผมด้านท้ายตลาดนะครับประมาณสิบพ่วงวันนี้ที่มากัน ที่เต็มแล้วก็มีนะครับรอใบเคลื่อนย้ายครับ พี่ตัวนี้เท่าไหร่
สี่หมื่นสองพัน ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยด้วยไปไหนครับ
ไป เพชรไอไปสุพรรณครับ
ใครใคร
เอ๊ะไม่รู้จักชื่อครับเพิ่งมาไหม
โอ้ <laughs>
เพิ่งมาไหม
ไม่รู้จักชื่อครับสี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับเอารอก่อนงั้นก็รอก่อนครับ
เอ๊ะแต่ท่านไหน
เออ
ที่หมด
อ่ารู้เรื่องนะครับเอาคร่าวๆนะครับวันนี้ ที่ขึ้นเสร็จก็อันนี้เสร็จแล้วครับรอใบเคลื่อนย้ายครับของเสียโนต ฝากติดตามมาด้วยครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายกันอีกนะครับ อ่านี่สนามวัวครับจะเปรียบกันวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นัดเปรียบครับ นัดดูตัวนัดเปรียบกันครับ ตั้งไว้ถาวรเลยใครจะฟิตซ้อมวัวก็เอามา ใช้บริการได้ฟรีครับผม อ่าอันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ